ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอตัววงจร เปิดฝาท้าย นะครับ แล้วก็ติดตัวสปริง ยกฝาด้วย นะครับ โดยใช้รีโมทเดิม นะครับ ตัวที่นำเสนอตัวนี้จะเป็น Honda Civic FD นะครับ หลักการเปิดฝาท้ายนะครับ ก็ใช้ การกดปุ่ม Unlock 2 ครั้ง นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิด เวลาเราถือของถืออะไรมาหนักๆนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเข้ารถแล้วก็ดึง กระเดื่องเพื่อจะ เปิดฝาท้ายนะครับ ใช้การกดรีโมทเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะลอง สาธิตให้ดู นะครับ ตอนนี้ ผมล็อกรถก่อนนะครับ การทำงานก็คือกด unlock 2 ครั้งนะครับ กด ห่างกันสักวิ2วินะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้น อันนี้ที่มันกระเด้งสูงขึ้นมาเพราะว่าผมใส่สปริงเพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ เดี๋ยวลองอีกที เนี่ยนะครับ กด unlock 2 ครั้ง นะครับ เดี๋ยวมาดูการติดสปริง สปริงจะติดสองข้าง นะครับ ซ้ายแล้วก็ ด้านขวา เนี่ยนะครับ สปริงก็จะยึดกับตัวโครงรถ แล้วก็ยึดกับก้าน สปริง ดีดเดิมของรถ นะครับ เดี๋ยวผมเทสต่อให้ดู กด ปุ่ม unlock 2 ครั้งนะครับ ไม่ต้องกดเร็วนะครับ กดช้าๆ นะครับ แค่นี้เอง ส่วนความสูง นะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้พอดี ผมติดตัวสปอยเลอร์ของโมดูโลตัวนี้ก็หนัก นิดนึงนะครับ ก็เลยอาจจะดึงได้ไม่สูง แต่ว่า สามารถปรับได้นะครับ ตัวสปริงให้มัน ยืดเข้ายืดออก นะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเค ขอบคุณครับ